สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive ครั้งนี้ครับผม วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่ได้มานะครับ เกี่ยวกับเรื่องออร์กอนพลังงานชีวภาพ แล้วก็วงจร Radionics ข้อมูลชุดนี้น่าสนใจทีเดียวครับ เป้าหมายของเราก็คือสกัดเอาแก่นความคิดหลักๆ ออกมา แล้วก็ทำความเข้าใจว่าไอ้เจ้าวงจรพวกนี้เนี่ยมันทำงานยังไงตามที่แหล่งข้อมูลเขาอธิบายไว้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือแนวคิดเรื่องที่เรียกว่าสนามพลังงานชีวภาพนะคะ ที่เขาบอกว่ามันสามารถนำพาข้อมูลไปได้ ซึ่งมุมมองนี้มันต่างจากเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันเลยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาค่อยๆ แกะดูกันเลยดีกว่าครับ เอกสารชุดนี้เขาบอกว่า พลังงานชีวภาพเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับสนามแม่เหล็ก แล้วเหมือนกับว่าทั้งสองอย่างนี้มันแตกออกมาจากสิ่งที่เรียกว่าอีเธอร์อีกที
อะไรแบบนั้นนะคะ ส่วน radionics ก็คือการจัดการกับข้อมูลที่เรียกว่า radionic data ที่ส่งผ่านสนามพลังงานชีวภาพตัวนี้ล่ะค่ะ ไม่ใช่แบบคลื่นวิทยุที่ส่งผ่านสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างที่เราเข้าใจกัน
อืเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่าต่างไปจากเดิมเยอะเลยนะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าเราสามารถจำลองคุณสมบัติทางเคมีของธาตุต่างๆ ได้นะคะ เขาเรียกว่า aetherochemical effect คือใช้การฉายภาพข้อมูลผ่านพลังงานชีวภาพเนี่ยแหละค่ะ แหล่งข้อมูลเขาก็เสนอว่ามันอาจจะช่วยลดการพึ่งพาสารเคมีจริง ๆ ได้ในภาคอุตสาหกรรมอะไรแบบนี้นะคะ
โห จำลองธาตุได้เลยเหรอครับ
ค่ะ เขาเชื่อมโยงไปถึงแนวคิดควอนตัมด้วยนะคะ ว่าอะตอมจริง ๆ แล้วก็คล้ายๆ กับภาพฉายของข้อมูลอะไรทำนองนั้น
โอเคครับ พอเข้าใจคอนเซปต์เรื่องพลังงานกับข้อมูลตามที่เขาอธิบายแล้ว ทีนี้ตัวอุปกรณ์ล่ะครับ ไอ้เครื่อง Radionics เนี่ย มันทำงานยังไงครับ เห็นว่ามีแบบง่ายๆด้วย
มีค่ะ มีแบบพื้นฐานเลย อุปกรณ์แบบพื้นฐานเนี่ย เขาอธิบายว่าเหมือนเป็นวงจรปิดที่เราปรับจูนค่าได้ ส่วนประกอบหลักๆ เลยนะคะ ก็จะมี potentiometer หรือที่เราเรียกง่าย ๆ ว่าปุ่มหมุนนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ตัวต้านทานปรับค่าได้
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีสกิลก็ได้นะคะ แค่ปรับค่าได้ แล้วเราก็จดค่าที่เราใช้ไว้ แล้วก็มีช่องใส่ตัวอย่างหรือ witness well สำหรับใส่สิ่งที่เราจะวิเคราะห์ หรือจะส่งผลถึงนะคะ
ครับผม
และที่สำคัญเลยคือ แผ่นสัมผัสหรือ touchpad ค่ะทำจากแผ่นทองแดง แล้วก็มีพลาสติกบางๆ คลุมไว้
ผมว่าที่น่าทึ่งคือวิธีการปรับจูนนะครับ ในเอกสารเขาบอกว่าไม่ใช่การวัดค่าด้วยเครื่องมือวัดอะไรเลย แต่คือการหมุนปุ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ จนผู้ใช้รู้สึกถึงความหนืดหรือความติดเวลาเอานิ้วลูบไปบนแผ่นสัมผัส
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ พอรู้สึกแบบนั้นปุ๊บ แสดงว่ามันเกิด resonance หรือการสั่นพ้องกับตัวอย่างที่อยู่ในช่องแล้ว
อื แล้วมันเกิดได้ยังไงครับไอความรู้สึกหนืดๆเนี่ย
คือคำอธิบายในแหล่งข้อมูลนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นการปฏิสัมพันธ์โดยตรงเลย ระหว่างสนามพลังงานชีวภาพของผู้ใช้เอง กับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากตัวเครื่องรวมกับตัวอย่าง ไม่ใช่การทำงานของวงจรไฟฟ้าแบบปกติที่ส่งสัญญาณตามสายไฟที่เราเรียนกันมานะคะ
เข้าใจละครับ เหมือนใช้ร่างกายเราเป็นเซ็นเซอร์แบบหนึ่ง ในเอกสารก็มีแผนภาพให้ดูด้วยนะครับ มีทั้งแบบสามปุ่มง่าย ๆเลย ไปจนถึงแบบ 9 ปุ่มที่ดูซับซ้อนขึ้น อันนี้เห็นว่าใช้ขดลวดพิเศษด้วยที่เรียกว่าขดลวดโมเบียส mobius coils พันรอบแกนควอตซ์
ใช่ค่ะ แบบที่ซับซ้อนขึ้นก็จะมีรายละเอียดเพิ่ม อย่างการแยกส่วนวงจรชัดเจนขึ้น เช่น มีวงจรส่วนของ target หรือเป้าหมาย ส่วนของแนวโน้มหรือผลที่เราต้องการ เทรนด์แล้วก็ส่วนของสัญญาณพาหะ ซึ่งส่วนสัญญาณพาหะเนี่ยเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า zapper circuit เข้ามาช่วยด้วยค่ะ เป็นวงจรกำเนิดคลื่นสี่เหลี่ยม
zapper circuit อ๋อ วงจรกำเนิดคลื่น
ค่ะ ก็เหมือนเขาเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐาน มาผสมผสานกับวัสดุที่เชื่อว่ามีคุณสมบัติทางพลังงานพิเศษ อย่างเช่นควอตซ์หรือขดลวดโมเบียสที่ว่านะคะ
แล้วส่วนประกอบอื่นๆล่ะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมครับในเอกสาร
ก็มีจุดหนึ่งที่เอกสารเขาเน้นนะคะ คือส่วนประกอบหลาย ๆ อย่างเนี่ยจริง ๆ หาได้ทั่วไปเลย เช่น potentiometer ค่าที่แนะนำก็ 0 ถึง 20 k โอห์มหรือ 0 ถึง 50 k โอห์มแผ่นทองแดง พลาสติก แท่งควอตซ์ก็บอกว่าไม่ต้องคุณภาพดีเลิศอะไรมาก อ๋อ แล้วก็มีส่วนเสริมที่เรียกว่า ground ballast ด้วยค่ะ
Ground balance
ค่ะ เขาทำจาก organite ที่ใส่ไว้ในท่อทองแดงนะคะคำอธิบายคือช่วยแปลงพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าส่วนเกิน กลับไปเป็นพลังงานชีวภาพ ป้อนเข้าวงจรอีกที
โอ้โห มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ ก็ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียว
ผัดไม่ใช่เครื่องมือวัด รวมถึงส่วนประกอบพื้นฐานต่างๆ ในการสร้างมันขึ้นมา ตามที่แหล่งข้อมูลเขาว่าไว้นะครับ
ค่ะ ประเด็นสำคัญก็คือการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสนามพลังงานต่างๆ ที่เขาอธิบายในนี้นะคะ กับหลักการทางฟิสิกส์กระแสหลักที่เราคุ้นเคยกัน แหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพในการนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ทั้งในเชิงบำบัดทางเลือก หรืออาจจะรวมถึงภาคอุตสาหกรรมด้วย แม้ว่ามันจะอยู่นอกกรอบความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันก็ตามนะคะ
ใช่ครับ ก็น่าสนใจมากทีเดียว และนี่ก็คือคำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับ Deep Dive ครั้งนี้ครับผม คือถ้ามันเป็นไปตามที่แหล่งข้อมูลอธิบายจริง ๆ ว่า ข้อมูลสามารถผูกนำพาแล้วก็ฉายภาพผ่านสนามพลังงานชีวภาพได้เนี่ย นอกเหนือจากการจำลองคุณสมบัติทางเคมีที่ว่าไปแล้วนะครับ มันอาจจะเปิดประตูไปสู่การสื่อสารรูปแบบอื่น หรือการส่งอิทธิพลในรูปแบบอื่นใดได้อีกบ้าง อันนี้น่าคิดนะครับ